ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบประภัสสรวรรณรัตน์ค่ะ
เอิญเพนฟ้าเกิดประเสริฐค่ะ พวกเรานะคะเป็นนักศึกษาระดับชั้นปวส2สาขาวิชาการท่องเที่ยวค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินค่ะ
และวันนี้ค่ะ พวกเราจะพาทุกคนไปดูโครงการที่แผนกวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะ ได้จัดขึ้นมาค่ะ ซึ่งก็คือโครงการอะไรคะ
โครงการสถานศึกษาคุณธรรมค่ะ เป็นกิจกรรมรู้รักมารยาทไทยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าโครงการนี้นะคะ เป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะคงจะได้เห็นแล้วนะคะว่ากิจกรรมรู้รักมารยาทไทยเนี่ย เราจะให้น้องๆ ปวช 3 นะคะ ฝึกไหว้และทำความเคารพแบบพระราชนิยมและแบบสากลนิยมนะคะ ซึ่งจะให้น้องๆเนี่ยเขาทำหลังเข้าแถวนะคะ ทุกเช้าเลยค่ะ
ค่ะและทุกคนก็คงสงสัยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะทำไมชุดที่เราใส่ถึงเป็นแบบนี้ แต่ น้องถึงไม่ใส่แบบนี้ เพราะว่าชุดที่น้องใส่นะคะ เป็นเสื้อครบรอบ 60 ปีของวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินนั่นเองค่ะ แต่ปกตินะคะ สาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมเนี่ยจะแต่งชุด ลักษณะเป็นแบบ นี้นะคะ ค่ะแล้ว พวกเรานะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนทั้งบุคคลภายในและภายนอกวิทยาลัยนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะคะ
ค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย